สวัสดีครับ
จ้าพ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์คือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า กินข้าวแลงนำกันจ้านึ่งปลามื้อนี้สาวอุบลได้นึ่งปลา นึ่งปลา snapper หมู่เอามาให้จ้า ตำแจ่วข่าจ้ะพี่น้องแจ่วข่าส้มผักเฮ็ดเอง <laughs> ก็ได้ผักกาดเขียวมาจ้ะไอ้ส้มผัก บักเงาะกระป๋อง ลิ้นจี่บ่ ลิ้นจี่กระป๋องจ้ะบักนัดสดๆข้าวเหนียวติ๊บใหญ่ๆคือเก่ามาพี่น้อง กินข้าวนำกัน
Let's go.
All right. Crikey. The sticky rice today.
เอาไปไง
Don't be shy about it.
Yep.
Get into it.
มาจ้าพี่น้องจ้า
Oh.
ก่อนสิกินสาวอุบลขอบคุณพี่น้องเด้อจ้าเด้อขอบคุณที่เข้ามาติดตาม
ครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้สาวอุบลด้วยนะคะ มาจ้ะ ลูกหลานมาเด้อเบิดสุผู้สุคน น้องฝนไอเอ็ม น้องหอมน้องจิตแคฟาร์มป้าไก่บานเดียมาจ้ะ FC เฮาทางลำลูกกาเนาะจ้ะเนาะ น้องมาลี่ป้าเพน น้องอุ๋มกินยกครัวนอนนำกันมากินข้าวปลาไม่ได้ ได้หนึ่งปลาพี่น้องจ้า
Is that like jabong?
แจ่วข่า
Mm.
จำ
What's the difference?
I'm not sure. <laughs>
Not splendid, eh? You blitz the other one.
Hmm.
Mm. Thanks for the fish.
แจ่วพริกแจ่วพริกจีอ๋อชาเลน Please come have the love with us, Charlene. That's a fish you give it to us. Very nice. I'll steam them.
I'm about to destroy it. Mm.
Mm.
หมู่เอาปลา snapper มาให้สามตัวสาวอุบลเฮ็ดส้มไว้สองตัวจ้ะพี่น้อง วางกลางเนอะ
What are you doing? And what are you doing with the other two?
I just say I make a fish pickle.
Mm.
ส้มผักคือหั่นส้มบ่
It's not bad.
บ่ทันส้มคักจ้ะแต่ว่าก็แซ่บอยู่แล้วจะเฮ็ดป่นปลากินครับอยู่
Mm.
อยากกินลาบปลาดุกเนาะ <laughs> กินแนวหนึ่งคืนหาอยากแนวหนึ่งคืนหาแนวมันบ่มีมันก็บ่ได้กินแล้ว
Mm.
Pickle vegetable ส้มผักเด้อจ้ะคั้นส้มผักส้มผักเขาเอิ้น pickle vegetable vegetable คือผักจ้ะใช่หิวข้าวแห้ง
Geez, that is nice. Chili sauce.
I go garlic shallot galangal
Mm.
kaffir lime leaf
Mm.
and three cherry tomato.
Okay.
คั่วพริกพริกแดงจ้ะบ่มีบักพริกเขียวมีแต่พริกแดง พริกกระเทียมข่าใบบักกูดใบบักกูดหมู่เอามาให้สาวอุบลบักหลายหนึ่งจ้ะเอาแช่ช่องแข็งไว้โชคดีอย่างหนึ่ง <laughs> มีแต่หมู่เอามาให้กินม่วนจั่งซี้
That's their friends.
เขาเจ้ามีต้นมันไหมจ้ะหมู่เขาปลูกแต่สมัย15-16 ปีที่แล้วนาวเขาจนต้นใหญ่งาวบักโหดศอกสองไปแครอทกับหวานหวาน
Bamboo's good.
You want to try that fish pop?
Mm.
ปีนก่อนเดี๋ยวจะขึ้นแน่หน่อยนะปีนซะแล้วปีน <laughs> การแต่หลวงพ่อปีนเอาเรื่องนิทาน
You guys eaten half already?
พ่อใหญ่เรา ก็ได้ พ่อใหญ่เราได้ปลาจ้ะปลาทอด
You're mucking around.
เนาะ
Supposed to be. What is that? Garlic.
Garlic and rice oh sticky rice แม่มักใส่ข้าวเหนียวกับอันสาวอุบลมักใส่
กระเทียม
กระเทียมหอมเอาอีกบ่ครับเอาอีกบ่
Got some sure.
Mmm.
หลังไม้ใส่ไปแน่ได้พี่น้องหิวหิวหิวเหรอ
Mm-mm-mm.
Bloody good. Loving this fish.
ลาพี่น้องไปก่อนจ้ะ พ่อใหญ่เราเบิดอาหารเราแล้ว ใส่บักสับปะรดนัดมึง
Good.
หวาน
Mm.
ลองค่ะ ลำไยกระป๋องพี่น้อง ลำไยหรือลิ้นจี่ลำไยเลย
Mm.
ลำไยกระป๋อง
I prefer that way. Prefer that over the fresh one.
Not in your.
Because you don't have to peel.
เนาะลำไย
Mm.
You just don't have to peel.
กินกับข้าว <laughs> แซ่บ
Oh, wow, that's nice.
มันก็
Mm.
บักนัดหวานจ้ะพี่น้องมื้อนี้
Mm-mm-mm. Ooh.
เข้าท่า
Mm-mm-mm. Oh, that's good. Wow.
วีกแล้ว <laughs> ลาพี่น้องไปก่อนนะจ๊ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตาม
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายจ้า
ขอบคุณครับ